สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่าน The Big Bang Chapter 1 ครับ นี่นะครับ ยังเก็บสมบัติไม่เต็มนะครับ นี่ไอ้ตรงนี้ต้องผ่านchapter Alien ก่อนนะครับ อาจจะไม่ผ่านนะครับ เพราะเดี๋ยวผมต้องไปเก็บสมบัติอีก งั้นมาเริ่มกันเลย ก็ไม่คิดด้วยแล้วว่าจะผ่าน มาลุยตอนที่ไม่ค่อยมีสมบัติแบบนี้ มาละ มาละ หน่วยพลีชีพไปเลย โอ้ ไม่ หน่วยพลีชีพมา ถ้าแนะนำจะมาเล่นแบบนี้นะครับ ต้องพยายามเก็บสมบัติให้ครบนะครับ โอ้ ไม่ ปล่อยพิษ ปล่อยพิษ ใช้ได้ เซตที่ผมใช้มันก็จะมีแมวรับตีนสามตัว แมวอะไรนะ แมวดาวเทียมหรือแมวโรเวอร์แคทครับ แล้วก็ใช้แมวลอยแพร่างหนึ่ง ไม่ ร่างสามครับ ซึ่งร่างสามจะมีโอกาสหยุดเวลาได้ดีกว่าร่างหนึ่ง ตอนนี้ก็ต้องเก็บตังค์มาซื้อบาร์มุดก่อน นี่ใกล้จะได้แล้ว รออีกนิดหนึ่ง เร็วๆ เร็วๆ รีบๆ เก็บตังค์ อุ๊ย อัพเป๋าตังค์ก่อน นี่ ไม่ อย่าเพิ่งตายนะ เออ ตาย ดีแล้วเราอ่ะ พา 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 เร็วๆ เออ ไม่นะ ไม่ เออ ขัดจังหวะพลาด ตายเลย เก็บ รอก่อนนะ อาจจะมีค้างๆ บ้าง เสียงรบกวนบ้าง มาแล้ว มันมาแล้ว อย่า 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 หยุดเวลา หยุดเวลา หยุดเวลาดิ แมวลอยไป โอ้ หยุดกันตัวอยู่ด้วย เออ ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้สิ ไม่ ไม่ ไม่ใช่แบบนี้ เก็บก่อน หยุดเวลา หยุดมันเข้าไป หยุดเวลามันเข้าไป ตัวที่ผมกลัวก็คือเพนกวินที่มันอึดๆ นะครับ โหด โหดแถมอึดด้วย ไม่ ไม่ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ อุ้ย โอเค โอเค เริ่มไหวแล้ว เริ่มไหว เริ่มไหวแล้ว ปล่อยอิซานากิออกมาก่อน ชุง อิซานากิโจมตีแรงทุกสียกเว้นสีขาว ตายหมดเลย กูนึกว่าจะรอดอีก ตายหมดเลย บามุด บามุดเป็นความหวังสุดท้าย อย่าทำแบบนี้ โอ้ ไม่ ไม่จริง ไม่จริง กูไม่อยากแพ้ ได้ไหมอะ แตกตาย โอเค ไม่เอา ได้เวลาเก็บสมบัติแล้ว ได้เวลาเก็บสมบัติ อันนี้เอาไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวอะไรนะ ขอใส่ จัดเซตไปก่อน แล้วก็มีแมวอะไรอีกนะ งั้นเราไปคอมโบแมวก็แล้วกัน นี่แมวเล็กมาก่อน คอมโบแมว ลุย ลุยเลย ชนะละ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอนเก็บสมบัติเสร็จนะครับ